ต่อมาเนี่ยถ้าผู้สมัครมีคนเดียวนะครับ ถ้าสมัครเพียงคนเดียวเนี่ยแล้วจะได้รับการเลือกตั้งอย่างไรนะครับ อันนี้เรามาดูข้อกฎหมายกันนิดนึงนะครับ จริงๆเราพูดคุยไปตอบคำถามประเด็นนี้ แต่คุณผู้ชมบางท่านก็อยากจะรู้ว่าในประเด็นกฎหมายเนี่ยเขาเขียนเอาไว้อย่างไรนะครับ ในระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 เนี่ยนะครับ ในข้อ 178 เขาได้เขียนเอาไว้นะครับ ในวงเล็บ1เนี่ยนะครับ กรณีเขตเลือกตั้งใดที่มีจำนวนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นได้1คน ให้ผู้สมัครที่ได้รับคะแนนเลือกตั้งมากที่สุดนะครับ สมัครสมาชิกหรือผู้บริหารนะครับ ถ้ามีได้1คนเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าต้องได้คะแนนมากที่สุด และมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดนะครับ จึงจะได้รับเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งนะครับ ก็คือได้คะแนนเสียงมากที่สุด และคะแนนเสียงมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใด อันนี้ในเงื่อนไขแรกนะครับ ต่อมาเนี่ยในประเด็นคำถามเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นวงเล็บ2นะครับ เขตเลือกตั้งที่มีสมาชิกหรือสอบต.ได้มากกว่า1คน ให้ผู้สมัครที่ได้คะแนนเลือกตั้งมากที่สุดเรียงตามลำดับในเขตนั้น และได้คะแนนมากกว่าคะแนนเสียงไม่เลือกผู้ใดเป็นผู้ได้รับเลือกตั้ง ตามจำนวนสมาชิกที่จะพึงมีในเขตเลือกตั้งนั้นยกตัวอย่างเช่นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือสอบต.ในเขตนั้นในหมู่บ้านนั้นเนี่ยมีได้1คน แล้วมีผู้สมัคร2คนนะครับ คนที่จะได้รับเลือกตั้งต้องได้คะแนนมากที่สุดใน2คนนั้น และคะแนนมากที่สุดก็จะต้องมากกว่าคะแนนที่เขากาในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือไม่เลือกผู้ใดด้วยนะครับ ทีนี้เข้ามาสู่ประเด็นคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามว่า สมัครเพียงคนเดียวเนี่ยจะได้รับการเลือกตั้งได้อย่างไรนะครับ ในวงเล็บ3นะครับ เขตเลือกตั้งใดที่มีผู้สมัครสมาชิกหรือสอบต.เท่ากับจำนวนสมาชิกหรือสอบต.ที่จะมีในเขตนั้น ก็คือในเขตเลือกตั้งนั้นมีอบต.สมาชิกได้1คน และก็มีผู้สมัคร1คน หรือเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครเป็นนายก1คนนะครับ และเขาผู้ที่จะได้รับเลือกตั้งก็มีเพียง1คนนะครับ มีผู้สมัคร1คนเช่นกัน ทั้งนายกและสมาชิกสภาอบต.สมัครเท่ากับจำนวนที่เขาจะมีได้เลยนะครับ ผู้สมัครนั้นเนี่ยจะได้รับเลือกตั้งก็ต่อเมื่อได้คะแนนเสียงไม่น้อยกว่า10% ไม่น้อยกว่าร้อยละ 10 ก็หมายความว่าตั้งแต่ร้อยละ 10 ขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 100 คนเนี่ย ท่านจะต้องได้ 10 คะแนนขึ้นไปนะครับ ที่ลงคะแนนเลือกเรานะครับ และเงื่อนไขต่อมา และจะต้องมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดด้วยนะครับ ก็คือช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนเนี่ย ถ้าเขากาไม่ประสงค์ลงคะแนนมากกว่า สมมุติว่าเราได้ 10 คะแนนจาก 100 คนเนี่ยเลือกเรา 10 คนถือว่าผ่านแล้วนะครับ แต่ถ้าคะแนนไม่เลือกผู้ใดเนี่ยกามากกว่า 10 คนนะครับ เป็น 11 คน 12 คนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเราเนี่ยไม่ได้รับเลือกตั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าเงื่อนไขนะครับ ถ้าสมัครเพียงคนเดียว ก็จะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่าร้อยละ 10 ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และมากกว่าคะแนนที่เข้ากาช่องไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใดนะครับ นี่คือเงื่อนไขของการได้รับสมัครนั่นเองนะครับ